ยอดเนี่ยยอดที่ตัดมาเนี่ยมาปลูก
อันนี้สวนใครอ่ะพี่ปลูกไออีมุ่นเลยเนี่ย
แล้ว ขาย
ของพี่ชายพี่นะ
เมีย โอ้ย ไม่ติดอะไรสักอย่างจะลง
ลงแปลงใหม่ครับพี่มนูญ
รีบเอาหญ้าอะไรลงก่อน
มันเทศครับ ราคาดีมันเทศ
มันตอนเราขุดมันไม่ดีดิตอนนั้นเขาขายก็10 กว่าบาทพอเราขุดมั่งก็8 บาท
เนาะ
7 บาท8 บาทพอมันมามันเป็นจังหวะไง
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันแต่ปีนี้เนี่ยรู้สึกเพิ่งจะลงมาเมื่อสงกรานต์นะ
อืม
ตั้งแต่ต้นปีมา10 กว่าบาทยืนพื้นเลย13 14 12 13 14อยู่เนี่ย
ครับ
นี่พอเราเริ่มลงพอลงมาแล้วเวลาขุดมันเยินมาใช่ไหมล่ะ
อ่า
มันก็เราก็ไม่ได้ว่าเราก็อย่างสงกรานต์นะเขาหยุด
อ๋อ
แม่ค้าทุกเจ้าเขาก็เบรกอยู่แล้วสงกรานต์น่ะ
ครับ
มันก็เลยถูกมาตั้งแต่นั้น
ไอ้ฝั่งนู้นปลูกใหม่ใช่ไหมพี่
อันนี้ปลูกก่อนแล้วหยุดไปขุดมัน2 วัน แล้วเขาก็มาปลูกต่อให้เนี่ยหนีกัน2 วันเนี่ย
อืม
มันได้รู้สึกอันนี้มันจะได้6 วันเกือบอาทิตย์เลยเนี่ย
ครับ นี่เดี๋ยวผมมีตัวทดลองมาให้พี่ลองดูเผื่อเท่าแก่จะสนใจดีๆไอ้ตัวนี้ตัวทดลอง
เร่งหัว
ตัวนี้เร่งหัว สวีทเขาเรียกสวีทตัวแดงนะครับ เร่งหัวเพิ่มแป้งเร่งน้ำหนักถ้าเป็นอ้อยเป็นมันก็ดีแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างมันเทศเนี่ยพี่ปลูกมันเทศนะมันเข้าทางเลย
ตัวนี้นะ
ครับเข้าทางเลยตัวเนี้ย
ราคาเท่าไหร่นะ850
ไออันนี้ราคาเต็มมันราคา
ราคาที่เขาเปิดขายอยู่
ครับใช่ ก็มันไม่ถึงพันยังไงก็ถูกใช่ไหมพี่เพราะปกติถ้าเป็นฮอร์โมนพวกนี้ราคาพันขึ้น เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้มาให้พี่ทดลอง เนี่ยไอ้นี่ไฮโปฟิตพี่ตัวสีน้ำเงินน่ะ ไอตัวเขียวนี่คือเป็น มันมีผสมกับไอแร่ไทไอ ธาตุไทเทเนียมป้องกันเชื้อราในดินทางดินกับทางอากาศ
ใช้ฉีด
แล้วก็เป็นสารจับใบนำเข้าจากไอประเทศเยอรมัน
เหรอ
ครับ เป็นสารนำเข้าตัวเดียวกับไอแอมเวย์ตัวเนี้ย ไอแอปซ่าที่เรียกแอปซ่านะครับเพราะนั้นมาตรฐานของเราโรงงานผลิตเองครับพี่ เพราะฉะนั้น คุณภาพไม่มีลดลงแน่นอน เพราะว่าเดิมทีเป็นชื่อบริษัทดีๆผลิตขายมา10
จะ
กว่าปีละให้คนมาจ้างผลิตอะไรนี่คือบริษัทมาเล่นเอง
ยาไอตัวมันไอตัวที่เป็นนาโนอ่ะของดำอ่ะมันก็ดีนะ
มาในนามของ JSP อ๋อ
ตัวนั้นอ่ะ
ไอตัวนี้ดีกว่านาโนอีกพี่
เหรอ
ครับไอตัวสีเหลืองข้างๆเนี่ยเขาเรียกว่าไอ บีซอย ทำให้ดินดีดินร่วนซุย
ตัวเนี้ย
ครับ มีหมดอะ NPK แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมแล้วก็ใส่ แร่ธาตุแมกนีเซียมไปด้วยไอ้ไม่ใช่แมกนีเซียมคือไทเทเนียม
ตัวซองเนี่ย
ครับ แล้วทำให้ มันทำให้พืชเขียวทนเขียวนานมันมี คาร์บอน booster ถ้าข้าวพวกใบเหลืองๆเนี่ยจะทำให้เขียวขึ้นเลย
แล้วมันใช้ได้
แล้วทน ดีกว่าใช้ยูเรียตัวเนี้ย
ไม่มันใช้ได้
1 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรครับ
1 กรัม
คุ้มพี่อันเนี้ยทดลองพี่ลองสักแถวสองแถว ถ้าดีพี่ก็ นำเสนอเถ้าแก่เลย ของเรา มาตรฐานอยู่แล้วพี่ บริษัทJSP พี่ตอนเนี้ย เขามาเล่นตลาดเครือข่ายด้วยไง
โอ้
ก็มา
ตอนนี้หันมาขาย
ใช่มาพื้นที่นี้ก็นึกถึงพี่เลยนึกถึงพี่มนูญกับพี่ยุพา
ปล่อยยา ไอ ตอนไอ้ถ้าพูดถึงว่า อย่างแต่มันเหมือนของอีซีแดงอีซีแดงมันจะเป็น มันจะเอามาเลย
ครับ
ติดรถเลยสั่งแบบแต่เขาเปิดเป็นเคนะ
อืม ครับพี่
คืออย่างสมมติ นัดกำหนดไปเลย2 เดือนของผลผลิตเนี่ยอย่างลงเนี่ย
อ๋อ
กำหนดเราจะขุดเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นเขาจะลงวันไว้ว่าเก็บเงิน
ครับพี่
ถ้าทำอย่างนั้นมันยังพอไปรอดไงเพราะเกษตรกรเดี๋ยวนี้เงินทุนจริงๆจะมาซื้อเงินสดหรอมันน้อย
อืม ใช่พี่
มันไม่ค่อยมีก็หรอก
ครับก็ลองดูก่อนพี่เผื่อเถ้าแก่ลงทุนให้พี่ใช่ปะล่ะอย่างน้อยถ้าเห็นว่ามันหัวมันใหญ่
ลงทุนนะเราก็ไม่อยากเอาเพราะว่าถ้าพูดถึงว่าเราไปเอาทุนเข้ามามากเนี่ยมันก็
อืม
ถ้าไปเจอคนดีมันก็ดีนะ
ครับพี่
ถ้าไปเจอคนที่ว่าเขานั่นมาก็เหมือนเขาคิดดอกในตัว
อืม
เราก็โดนอีกนะ
ครับพี่
ปัญหามันอยู่ตรงนี้พวกเกษตรกรมัน ถามว่าทำได้ไหมทำได้ถ้าแกมาลงทุนให้ถ้าเขาทำแล้วเขาไม่ได้มั่งเขาจะไปเอาอะไรบางคนบวกปุ๋ยบวกยาหมดนะ
ครับ
เพราะเราเองเราก็ ต้นทุนนะมันการผลิตเรามันก็
ครับ
และไอ้พวกนี้สำคัญที่สุดเลยแม่
ก็ อันนี้ก็จะให้พี่มนูญลองทดลองดูก่อนนะครับกับมันเทศ
โอ้
เนื้อที่ที่ปลูกครับมันอะไรนะครับพี่
มันผักกาด มันผักกาด
มันผักกาด
หัวขาวอะ หัวสีขาวขาว
หัวสีขาวอ๋อ
ถ้ามัน
มัน
แครอทมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งสีออกพวกม่วงๆอะไรงั้นอะ
อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่รู้เกษตรเท่าที่ควรนะครับ พี่เขาเป็นเกษตรกรตัวยงครับก็อยากให้ลองสักสองสามแถว ถ้าดีก็จะได้มานำเสนอ เถ้าแก่หรือถ้าพี่เขาจะใช้เองก็จะเดี๋ยวเราจะมีราคาสมาชิกให้นะครับ ก็เดี๋ยว อีก7 วันข้างหน้าเรามาติดตามผลกันนะครับ